ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเลือกมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ การที่ผู้ชายเนี่ยเขาจะตัดสินใจคิดจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ชายต้องคิดเยอะนะคะ จะต้องเลือกเยอะเลยนะคะ จึงทำให้เห็นว่าผู้ชายเนี่ยเขาคุยกับผู้หญิงหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเจ้าชู้หรือว่าไม่รู้จักพอนะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขายังไม่เจอผู้หญิงที่ใช่ต่างหากนะคะ เขาจึงยังไม่หยุดที่จะหาคู่ชีวิตคนนั้นค่ะ แต่ถ้าคุณมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะคะ ตามที่เขาต้องการนะคะ แน่นอนว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คุณลอยนวลแน่นอนนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือแน่นอน เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันแหละว่าผู้ชายคนอื่นจะมาขวาคุณไปนะ เขาจะไม่รีรอไม่ลังเลเลยนะคะ ไม่ต้องให้คุณต้องคอยนานเลยค่ะ เพราะเขาก็รู้ตัวค่ะว่าเขาจะหาผู้หญิงดีๆแบบคุณเนี่ยไม่ได้อีกแล้ว คุณอยากจะเป็นผู้หญิงคนนั้นไหมคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากที่จะเลือกไปแต่งงานด้วย ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เขาคุยยามเหงานะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเที่ยวนะคะ หรือแค่เป็นแฟนชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้นะคะ แต่เขาคิดที่จะจริงจังเลือกที่จะแต่งงานกับคุณ ผู้หญิงแค่สวยฉลาดพูดเก่งก็ยังไม่พอค่ะ ถ้าคุณอยากรู้นะคะ มาฟังกันค่ะว่าคุณสมบัติแบบไหนที่ผู้ชายเขาเลือกผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกันนะคะ สวัสดีค่ะ หัวข้อยอดนิยมนะคะ ในสัปดาห์นี้ที่เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะเลยนะคะว่าเขาเนี่ยคิดจะจริงจังกับเราไหมนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยจะให้คุณเพื่อนๆนะคะ ลองเช็คกันดูนะคะ ว่าคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยมีแบบนี้หรือเปล่า คุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเขาหลงไหลที่อยากจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่ทองขอย้ำนะคะ การที่เราเนี่ยจะมีคู่ชีวิตนะคะ ตัวผู้หญิงเราเองก็จำเป็นที่จะต้องเลือกด้วยนะคะนะ อย่าปล่อยให้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายเลือกอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วข้อแรกเลยนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องเก็บไป checklist ดูนะคะ ว่าผู้ชายเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแบบไหนนะคะ แล้วเขาเลือกผู้หญิงแบบไหนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ ข้อแรกเลยก็คือผู้ชายเนี่ยนะคะ เขาจะหาคนที่สามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนและแฟนในเวลาเดียวกันนะคะ เขาจะเลือกทั้งเพื่อนทั้งแฟนในเวลาเดียวกัน เพราะอะไร เพราะผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เขาจะชอบความสบายใจค่ะ อยู่ตรงไหนสบายใจเขาก็อยากจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม มีบทสนทนาที่ลื่นไหลเป็นธรรมชาตินะ เวลาเราคุยเนี่ยคุณจะสามารถโต้ตอบกับเขาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุยหนึ่งคำหนึ่งประโยคแล้วก็เงียบหายถามว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ บทสนทนามันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ คุยไป 2-3 เดือนมันก็เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นสำคัญเลยถ้าคุณอยากได้แฟนฝรั่งนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องฝึกนะคะ ฝึกพูดภาษาภาษานี่มันเป็นอุปสรรคสำหรับเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องฝึกค่ะ วันนี้ยังไม่เป็นไม่เป็นอะไรนะคะ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องเริ่มฝึกนะคะ ใครที่บอกว่าฉันไม่เป็นแล้วฉันไม่ทำอะไรเลย อันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้แฟนฝรั่งนะคะ บอกเลยค่ะ ถึงได้มาคุณก็ไม่มีคุณภาพ ถึงได้มาได้ไปอยู่กันแล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกอึดอัดมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีแฟนฝรั่งเริ่มเรียนตั้งแต่วันนี้นะคะ การเรียนรู้นะคะ มันจะพัฒนาความสามารถของคุณไปเรื่อยๆนะคะ แล้วการพูดจาโต้ตอบคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การโต้ตอบกันได้เนี่ยนะคะ คือสิ่งที่สำคัญนะคะ รับมุกกันไปรับมุกกันมานะคะ บทสนทนาเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องคล้อยตามไปกันซะทุกเรื่องนะคะ คุณอาจจะไม่เห็นด้วยได้นะคะ คุณจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เวลาคุณพูดคุยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องว่าคล้อยตามเขาไปหมดนะ คุณรู้จักที่จะเอาความคิดของเราเนี่ยพูดออกมาให้เขาฟัง คุณจะสามารถสร้างนะคะ สร้างคำถามที่ทำให้เขาทึ่งได้นะคะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยการสร้างบทสนทนาขึ้นมาเนี่ยเราอย่าไปรอให้ผู้ชายเขาชวนเราคุยอย่างเดียว เราก็สามารถที่จะชวนเขาคุยได้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยพี่ทอถึงบอกว่าให้คุณดูข่าวสารบ้านเมืองนะคะ ว่าตอนนี้โลกเขาเป็นอะไรไปถึงไหนแล้วนะคะนะเอาเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะมาพูดคุยกับเขานะคะ คือการพูดคุยกันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคุยว่าฉันรักเธอ เธอรักฉันแค่นั้นอย่างเดียวนะคะ เราสามารถคุยได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รอบๆตัวเราบนโลกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ สามารถนำมาเป็น topic ในการพูดคุยได้ หรือว่าในกรณีหัวข้อนี้ค่ะ คุณเอาไปถามแฟนได้นะ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะจงว่าเป็นความคิดของเขาเท่านั้น ฉันอยากรู้ว่าผู้หญิงแบบไหนนะที่สำคัญสำหรับผู้ชายที่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตลองไปถามแฟนคุณดูนะคะ เป็นหัวข้อนี้ค่ะ แล้วก็ออกตัวไว้ก่อนเลยค่ะว่า เอ้ย มันไม่ใช่คำถามของฉันนะ แต่มันเป็นหัวข้อที่สาวๆในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเขาพูดคุยกันนะคะ ฉันก็เลยอยากจะเอามาถามคุณว่า คุณคิดยังไงนะคะ ผู้ชายเลือกผู้หญิงแบบไหนมาเป็นคู่ชีวิต อันนี้คุณก็สามารถที่จะเอามาโต้วาทีกันได้แล้วใช่ไหม เอามาคุย เขาเรียกว่าเป็นประเด็นในการพูดคุย หัวข้อในการพูดคุยนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้คุณสามารถคุยกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ จะบอกให้นะคะ แล้วก็ใส่ความคิดของคุณไปด้วยนะคะ ว่าคุณคิดเห็นยังไงนะคะ ระหว่างที่เขา พูดให้คุณฟัง ซึ่งการพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องไปอยู่กับเขาตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องรู้สึกสบายใจนะคะ สบายใจในการพูดคุย สบายใจที่จะอยู่ด้วยนะคะ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเขาเองได้เมื่อเขาอยู่กับคุณนะคะ ไม่ต้องเฟกนะคะ เขาไม่จำเป็นต้องเฟก ไม่ต้องพยายามทำให้คุณรัก ทำให้เขานะคะ หัวเราะอย่างมีความสุขค่ะนะคะ พี่ทอเชื่อว่ามีผู้หญิงไม่กี่คนหรอกค่ะ ที่ทำให้ผู้ชายคนนั้น หัวเราะได้นะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ บอกเลยค่ะ เขาเนี่ยได้ตกหลุมรักคุณโดยที่ไม่รู้ตัวแล้ว แล้วขั้นต่อไปนะคะ เขาก็มีความคิดที่จะอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตแน่นอนเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องมโนเลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าตัวเราเองเนี่ยมีคุณค่านะคะ อยากให้ผู้ชายเห็นคุณค่านะตัวเราเองจะต้องรู้สึกก่อนค่ะว่าเรามีคุณค่าแล้วผู้ชายเขาจะอินไปกับตัวคุณนะคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าเป็นยังไงคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่านะ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตามผู้ชายค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รัก เพราะคุณมั่นใจว่าถ้าใครได้คุณไปเนี่ย เขาจะโชคดีมากๆผู้ชายคนนั้นจะโชคดีมากๆนะคะ เพราะคุณมั่นใจในความสามารถ แล้วคุณก็รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะจะต้องรักแล้วก็ให้เกียรติคุณแน่นอน ถึงผู้ชายที่ผ่านมาของคุณนะ เขาอาจจะยังไม่เห็นความสามารถเห็นคุณค่าในตัวคุณตรงนี้ เขาจะมาแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คำนี้ค่ะ ประโยคนี้นะคะ คุณสามารถเอาไปพูดได้อย่างมั่นใจนะคะ บอกว่านี้ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยรักฉันมากแค่ไหน แต่ฉันมั่นใจว่าฉัน จะทำให้คุณรักฉันได้แน่นอน เมื่อคุณอยู่ใกล้ฉัน และคุณจะดีกับฉันมากๆแน่นอน ฉันมั่นใจตรงนี้ แล้วฉันก็รู้ด้วยว่า ฉันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่ได้ฉันเป็นเมียนะคะ คำพูดบวกๆนะคะ ความคิดบวกๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราอวยตัวเองนะแต่เรามีความมั่นใจมากค่ะว่าเราดีแค่ไหน เรามีความมั่นใจมากค่ะว่าเราจะทำให้คนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยมีความสุข และแน่นอนนะคะ มันจะไม่ใช่แค่คำพูดแน่นอนค่ะ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องกระทำด้วยนะคะ ทำให้เขาเห็นด้วยค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความคิดบวกแค่ไหน คุณสามารถทำให้เขาเนี่ยยิ้มหัวเราะได้มีความสุขได้เมื่ออยู่ใกล้คุณในวันนี้วันที่คุณกับเขายังไม่เจอกันนะคะนะ แล้วเขาก็จะรู้สึกมั่นใจมากๆเลยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ มั่นใจค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องใส่ความมั่นใจเข้าไปเยอะๆค่ะว่าคนที่มีคุณค่าเท่านั้นถึงจะเห็นตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงจริงตรงนี้นะคะ ตัวพี่ท้อเองนะคะ เคยพูดกับคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาปรึกษาพี่ท้อ พี่ท้อบอกว่า พี่ท้อไม่กลัวหรอกนะว่า สมมุติว่าวันหนึ่ง สมมุตินะคะ สมมุติว่าวันหนึ่งเรากับแฟนของเราเนี่ยไปกันไม่ได้นะคะ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ และฉันก็มั่นใจด้วยว่าอนาคตวันข้างหน้าฉันก็จะเจอผู้ชายที่ดีๆแน่นอน เพราะฉันมั่นใจในความดีของฉัน เพราะฉันมั่นใจว่า คนดีๆจะเข้ามาเห็นคุณค่าของฉันนะคะ อันนี้คือคำพูดที่พี่ท้อให้คำปรึกษาเพื่อนๆไปนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าพี่ท้อไม่กลัวเลยว่าจะไม่มีใครรักนะคะ เพราะเรารู้ว่ามีคนต้องการเราอีกมากมายนั่นเองค่ะ ข้อที่3ค่ะ คุณและเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรสนิยมที่ใกล้เคียงกันนะคะ คือมีความสุขความชอบนะคะในแบบเดียวกันนะคะ ความสุขของเราและความสุขของเขาเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะคะ เช่นแค่นอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ดูหนังดีๆกันสักเรื่องหนึ่งนะคะ คุณทั้งสองก็มีความสุขแล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งออกไปหาความสุขอะไรมากมาย เพราะว่าความสุขเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าคิดไม่ออกนะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ค่ะ อย่างคู่พี่ฮอเนี่ยนะคะ อย่างกับคุณจอนะ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบกินของอร่อย คือก่อนหน้าที่พี่จอจะเจอกับคุณจอเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกินของอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม ตัวคุณจอพอเรามาเจอเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนชอบกินของอร่อย แล้วก็จะให้ความสำคัญกับอาหารมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะชอบออกไปชวนกินร้านอาหารอร่อยๆกันแบบนี้นะคะ ไปเลือกกินของอร่อยกันนะคะ อันนี้คือความชอบเหมือนกัน หรือในกรณีที่คุณจอเนี่ยชอบเที่ยวแบบกินหรูอยู่สบายนะคะ ให้ความสำคัญกับเตียงมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยฟังนะคุณจอเนี่ยจะแบบเป็นผู้ชายที่มีปัญหากับเรื่องเตียงนะคะ จะต้องนอนเตียงที่นิ่มๆนุ่มๆนะคะ ซึ่งไอ้เตียงพวกนี้ก็จะอยู่ในโรงแรมระดับ4ดาว5ดาวนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่มายตรงนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าเขาทำงานแล้วเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน เลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็พอใจกับสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ คือก่อนหน้านี้ สมัยก่อนตัวพี่ทอเนี่ยมีอดีตสามีเนาะแล้วก็มีรถบ้านแล้วทีเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเที่ยวแบบ adventure ขนาดนี้นะคะมันโอเคไหมเที่ยวสนุกไหมมันก็สนุกรถบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างมีห้องน้ำมีห้องนอนมีตู้เย็นมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันก็เหนื่อยถ้าจะเที่ยวแล้วก็อยากเที่ยวให้มันสบายอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะนะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้แต่บังเอิญว่าเรากับเขาเนี่ยมาความชอบเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ จะบอกว่านะคะคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชอบเหมือนกัน 100% นะคะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบนะคะเราไม่ชอบคืออะไรอย่างเช่นคุณจรชอบฟุตบอลพี่ทอไม่ได้ชอบฟุตบอลล่ะนะคะพี่ทอก็สามารถที่จะไปนั่งติดขอบสนามกับเขาได้เหมือนกันไปนั่งกินป๊อปคอร์นไปดูหนุ่มๆเชียร์กีฬาแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราทำด้วยกันนะคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องชอบเหมือนกันนะคะแต่เราจำเป็นที่จะต้องมีกิจกรรมนะคะที่ทำร่วมกันได้ นะคะนะคือพี่ทอก็ไม่ได้ตามเขาไปทุกแมตช์หรอกนะคะหรือว่าบางทีคุณจรเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยโควิดไปดูที่สนามไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็เอาเขาดูฟุตบอลอย่างเงี้ยเราก็นั่งเล่นนอนเล่นโทรศัพท์แต่ตัวเราก็ติดกันนะคะทำกิจกรรมด้วยกันนะคะนะในกรณีแบบนี้ค่ะคือเรามีรสนิยมที่ใกล้เคียงกันมีความคิดเหมือนกันมีทัศนคติที่ใกล้เคียงกันเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ สิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะผู้ชายเนี่ยจะเลือกผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นเมียเนี่ยนะคะนะเขาจะดูก่อนค่ะว่า ชีวิตของเขาเนี่ยหลังที่มาอยู่กับคุณมาเจอคุณเนี่ยนะคะชีวิตของคุณและเขาเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่าเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีคุณภาพหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งสำคัญมีชีวิตที่มีคุณภาพด้วยกันหรือเปล่าเขาจะสำคัญดูตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆเวลามีโอกาสได้เจอแฟนนะคะแฟนบินไปหาที่เมืองไทยหรือคุณบินมาที่ต่างประเทศแบบนี้นะคะพยายามสร้างเขาเรียกว่าเวลาที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะสะสมค่ะเขาเรียกว่าสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะคะจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกอิ่มจังเลยนะคะกับความรักครั้งนี้นะคะแล้วคุณก็รอได้เลยค่ะนะคะรอเป็นเจ้าสาวในอนาคตได้เลยค่ะข้อที่4ค่ะคือผู้หญิงที่มีความโดดเด่นในตัวเองนะคะไม่เหมือนใครนะคะและผู้หญิงคนนี้ก็จะมีความคิดทัศนคติในเชิงบวกนะคะเป็นผู้หญิงที่คิดบวกอารมณ์ดีนะคะผู้หญิงจำพวกนี้ค่ะจะยึดใจผู้ชายได้อยู่กับคุณตลอดไปนะคะนะฟังเอาไว้ให้ดีนะคะยึดเขาไว้ได้ตลอดไปนะคะไม่ใช่ว่าดึงเข้ามาเป็นแฟน5ปี6ปีเขาก็ยังไม่ขอเราแต่งงานสักทีหรือไม่คิดที่จะจริงจังกับเราสักทีแบบนี้นะคะคือคุณสามารถดึงเขาเข้ามาได้แล้วนะคะแต่คุณยังไม่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงจุดพีคของคุณนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้สำคัญค่ะดึงเข้ามาแล้วนะคะคุณจำเป็นที่จะต้อง spark ให้เร็วค่ะ spark แล้วก็จับใจเขาให้ได้เวลาที่คุณมีความคิดบวกๆเนี่ยนะคะคุณเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความสุขไปด้วยก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวเราเองจำเป็นที่จะต้องมีความสุขก่อนไงนะคะแล้วเราก็แบ่งปันความสุขของเราเนี่ยให้กับเขานะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขานะคะนะเขาจะรู้สึกสนุกอะชีวิตของคุณสนุกจังเลยนะอยู่กับคุณแล้วสนุกจังเลยสนุกทุกครั้งเลยเวลามีคุณอยู่เคียงข้างนะคะคุณมีกึ๋นนะคะผู้หญิงนะคะคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีไหวพริบพี่ท้อบอกเลยว่าการที่ผู้หญิงเราเนี่ยรักการพัฒนานะคะอันนี้คุณจะมีกึ๋นนะคะถึงแม้วันนี้กึ๋นของคุณยังไม่ได้มีเท่าไหร่นะคะพัฒนาเข้าไปค่ะการที่คุณเนี่ยมาฟังคลิปพี่ท้อนะคะคุณเริ่มมีกึ๋นแล้วนะคะฟังหลายๆคลิปไปนะคะบอกเลยค่ะว่ากึ๋นคุณจะมีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะมีวลีเด็ดๆไปพูดกับฝรั่งจะทำให้เขาทึ่งในตัวคุณค่ะนะคะผู้หญิงนะคะเราจำเป็นที่จะต้องฉลาดคิดฉลาดพูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะผู้ชายจะทึ่งในตัวผู้หญิงนะคะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงเกรด A ได้เลยนะคะการที่เรานะคะเว้นช่องว่างนะคะให้กับเขาบ้างนะคะให้เขามีพื้นที่สเปซส่วนตัวบ้างนะคะไม่โวยวายจุกจิกอะเวลาเขาหายไปนะคะเป็นไหม เวลาเขาหายไปไม่ติดต่อมานะคะคำแรกคุณพูดว่าอะไรนะทำไมคุณไม่ติดต่อมาแบบนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นนะคะคำพูดแบบนี้อย่ามาพูดเลยคำพูดทักแรกๆเนี่ยเวลาเขาหายไปแล้วกลับมาเนี่ยก็ถามคุยให้เป็นเรื่องปกติไปเลยค่ะวันนี้นะเนี่ยฉันน่ะง่วงนอนจังเลยเมื่อเช้าว่าดื่มกาแฟสายมากคือคุยเรื่องของคุณไปนะคะเป็นประโยคบอกเล่าไปนะคะอย่าเพิ่งไปจุกจิกถามเขานะคะแล้วเดี๋ยวจบเวลาโอกาสนะคะค่อยหยอดถามเขาทีละนิดทีละนิดนะคะเดี๋ยวเขาก็จะบอกคุณเองคือคุณเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลในการพูดนั่นเองค่ะนะคะมีศิลปะในการพูดนะคะคุณจะสามารถนะคะคุณจะสามารถทำให้เขาเนี่ยเป็นคนดีได้นะคะเวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะนะคะอย่างที่เคยบอกนะคะ เวลาความรักที่ดีนะคะความรักที่ดีคุณสามารถเช็คได้นะคะคือเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้ว ชีวิตเราดีขึ้นนะคะแล้วพอเราเข้าไปในชีวิตเขาชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะคะอันนี้ค่ะนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนี้นะคะรักที่มีคุณภาพความรักที่มีคุณภาพเป็นแบบไหนคะความรักที่มีคุณภาพนะคะหลังจากที่เขาเข้ามาพูดคุยรู้จักกับคุณนะคะให้คุณสังเกตค่ะเขายิ้มมากกว่าเดิมนะคะเขามีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ คุณสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดให้เขาได้นะคะในยามที่เขามีปัญหานะคะร่วมกันตัดสินใจได้รับผิดชอบร่วมกันได้แบบนี้นะคะคือไม่ใช่ว่าเวลาไปกินอะไรแล้วก็แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณนะคะหรือเขาให้ช่วยเลือกอะไรก็แล้วแต่คุณฉันชอบทั้งนั้นแหละนะคะคล้อยตามเขาไปหมดทุกเรื่องเลยนะคะผู้หญิงแบบนี้นะคะคุณไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีจุดยืนมีความคิดนะคะมีทัศนคติของตัวเองนะคะแล้วก็โชว์ให้เขาเห็นค่ะว่าคุณเนี่ยมีทัศนคติแบบนี้นะคุณมีความคิดแบบนี้นะคุณไม่ชอบแบบนี้นะคุณไม่ชอบแบบนั้นนะบอกให้เขารู้ได้จำไว้นะคะเวลาเรามีความรักนะคะไม่ใช่ว่าเมื่อคบกันแล้วนะคะเขามีหน้าที่ดูแลเราเท่านั้นนะคะแต่เราเนี่ยแหละค่ะที่เข้าไปเติมเต็มชีวิตให้เขา สมบูรณ์ยิ่งขึ้นถึงแม้เขาจะมีเงินมีรถมีบ้านมีงานที่ดีแล้วแต่เขาก็ยังขาดสีสันในชีวิตนะคะถ้าคุณสามารถเข้าไปทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีสีสันขึ้นมาได้แล้วคุณก็จะเป็นผู้หญิงคนนั้นค่ะที่จะเข้าไปเติมนะคะให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะเมื่อไหร่ที่เขาได้อยู่กับคุณเนี่ยเขาจะไม่มีวันเหงาเลยค่ะนะคะเพราะคุณเนี่ยร่าเริงสดใสมีความคิดบวกมีทัศนคติที่ดีนะคะแล้วก็ รู้จักพัฒนาเรียนรู้นะคะไม่เป็นภาระให้กับเขาหนักมากเกินไปแบบนี้นะคะผู้ชายก็รู้สึกว่าสบายๆนะคะมีสเปซให้เขานะโอ้แบบนี้นะอยู่กับคุณแล้วสบายจังเลยนะคะไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยเหมือนอยู่กับเพื่อนเลยครบถ้วนกระบวนการนะคะแล้วเขาก็จะไม่มีเหตุผลอะไรค่ะที่จะปฏิเสธคุณนะอีกหนึ่งข้อสำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่รู้จักกาลเทศะนะคะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วคุณก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับที่บ้านเขาได้นะคะอันนี้คือข้อสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนฝูงของเขาหรือแม้แต่จะเป็นลูกๆของเขาแบบนี้นะคะถ้าคุณสามารถปรับตัวที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดนะคะให้ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรักคุณได้ชอบคุณได้แบบนี้นะคะพี่ท้อเชื่อว่าไม่มีอะไรค่ะที่ผู้ชายคนนี้จะปฏิเสธคุณได้นะคะแล้วก็บอกเลยค่ะว่าคุณเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีคะแนนนำโด่งขึ้นมาเลยนะคะจากผู้หญิงคนอื่นนะคะพี่ท้อบอกเลยค่ะว่าความรักดีๆแบบนี้นะคะคุณสามารถที่จะสรรหาได้นะคะสรรหาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเองรักตัวเองนะคะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองนะคะพี่ท้อบอกเลยค่ะทุกคนนะคะคุณสามารถที่จะเจอความรักดีๆได้นะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะได้มีโอกาสได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ท้อเชื่อว่าทุกๆคนนะคะคุณได้ข้อมูลคุณได้คลังความคิดไปแล้วนะคะทีนี้ที่เหลือก็คุณนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะคุณมีโอกาส ดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะหนึ่งโอกาสนั้นคุณได้มาดูคลิปนี้นะคะดูคลิปนี้คือโอกาสที่ดีของคุณที่คุณจะนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของคุณในการที่คุณจะไปเจอคนที่ดีในการที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีความรักที่ใช่เจอคนที่มีคุณภาพเจอความรักที่มีคุณภาพ วันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะ ขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นุ่มมากๆ เนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนขึ้น ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วย ทาเป็นประจำเพียง 14 วันเท่านั้นนะคะ คุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะ ยิ่งเรานะคะอายุ 30 กว่าแล้วนะคะ เราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะ ดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลย อยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้ เรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ กระจ่างใสแบบนี้ ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ